Welcome back Car Auto Center ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับสู่ช่องของเรากับเรื่องราวอากาศยานทางทหารสุดคลาสสิกที่ไม่เคยถูกลืมเลือน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรอยกลับไปพบกับเครื่องบินฝึกโจมตีที่ได้รับความนิยมและยังคงมีบทบาทในกองทัพไทยอย่าง L สามสิบเก้า Z A Albatros พร้อมเปิดเผยสมรรถนะล่าสุดรวมถึงการประเมินขีดความสามารถด้านมิสไซล์ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเมื่อ L สามสิบเก้า Z A ทะยานสู่ท้องฟ้าไทยนี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุทธวิธีในยุคที่การฝึกและการรบสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ด้วยดีไซน์คลาสสิกจาก Aero Vodochody แห่งเช็กสโลวาเกียในอดีต L สามสิบเก้า Z A ถูกพัฒนาให้สามารถบรรทุกอาวุธโจมตีได้จริง ไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนใหญ่หรือมิสไซล์ขนาดเบากลายเป็นเครื่องบินฝึกที่มีประสิทธิภาพทางยุทธวิธีอย่างเต็มเปี่ยม ในกองทัพอากาศไทย L สามสิบเก้า Z A ได้รับการใช้งานมาเป็นเวลากว่า สอง ทศวรรษ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกพื้นฐาน แต่ยังถูกนำมาใช้ในภารกิจลาดตระเวน สนับสนุนภาคพื้นดินและแม้กระทั่งฝึกการโจมตีทางอากาศ ภายในห้องนักบินที่ยังคงเป็นระบบอนาล็อกผสมดิจิทัลนั้นทำให้นักบินไทยสามารถฝึกการควบคุมเครื่องบินได้อย่างแท้จริง เสริมสร้างพื้นฐานเพื่อไปสู่เครื่องบินรบชั้นสูงอย่าง เอฟ ห้า หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า กริปเพนได้อย่างมั่นใจ L สามสิบเก้า Z A มีพิสัยการบินประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้นได้ ด้วยน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อผ่านกิจการฝึกอย่างเข้มข้น ส่วนที่ทำให้มันโดดเด่นคือความสามารถในการติดอาวุธจริง ซึ่งรวมไปถึงจรวดนำวิถีขนาดเล็กหรือจรวดแบบ เอส ห้า เอส แปด ปืน จี เอส เอช ยี่สิบสาม ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร และระเบิดแบบต่างๆสำหรับใช้ในภารกิจสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยยังคงใช้งาน L สามสิบเก้า Z A อย่างต่อเนื่องพร้อมการปรับปรุงภายในเครื่องยนต์และระบบอาวุธบางส่วนให้เหมาะสมกับยุคสมัย มีการติดตั้งระบบวิทยุและนำร่องใหม่ที่เชื่อมต่อกับระบบควบคุมการบินยุคดิจิทัล เพื่อให้นักบินรุ่นใหม่สามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพและเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มอื่นของกองทัพได้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันกองทัพไทยยังได้เสริมกำลังด้วยการนำเข้ามิสไซล์รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ทะเลอ่าวไทย มิสไซล์ที่ถูกจัดซื้อและทดสอบในปีนี้ได้แก่ อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ เอ็น จี จากสวีเดนรุ่นล่าสุดที่พัฒนาให้ยิงเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในระยะไม่เกิน เก้า กิโลเมตร ด้วยระบบเล็งด้วยเลเซอร์และระบบตรวจจับจากเรดาร์เคลื่อนที่ ถือเป็นมิสไซล์พื้นสู่อากาศที่ทันสมัยและประหยัด Mistral Atlas อาร์ ซี จากฝรั่งเศสถูกนำเข้ามาใช้ในภารกิจป้องกันสนามบินและฐานทัพ มีระบบยิงเร็วและสามารถบรรทุกโดยรถยนต์ เอช เอ็ม เอ็ม ดับเบิลยู วี หรือรถลำเลียงเบาราคาต่อระบบประมาณ สี่สิบ ล้านบาทไทย Starstreak จากอังกฤษที่ถูกนำมาทดสอบในกองทัพบก มีความเร็วเหนือเสียงและเหมาะสำหรับการสกัดเป้าหมายความเร็วสูง โดยมีหัวรบสามท่อนแยกทำให้โอกาสยิงพลาดน้อยลง นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ยังมีการลงนามจัดซื้อระบบขีปนาวุธ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ เอ็น จี สำหรับเรือรบใหม่ของไทยที่มีระยะยิงถึง สี่สิบ กิโลเมตร และระบบควบคุมจากศูนย์ควบคุมกลางแบบ ที ดี แอล ซึ่งจะถูกบรรจุลงในเรือหลวงลำใหม่ที่อยู่ระหว่างการสร้างในอู่เรือของกรมอู่ทหารเรือ ราคามิสไซล์และระบบยิงในปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจและความต้องการทั่วโลก เช่น อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ เอ็น จี ราคาเฉลี่ยต่อระบบประมาณ หกสิบห้า ล้านบาทไทย Mistral Atlas อาร์ ซี หนึ่ง ชุดพร้อมจรวด หก ลูกราคา สี่สิบ ล้านบาท วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ เอ็น จี หนึ่ง ลูกพร้อม launcher ประเมินที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท Starstreak หนึ่ง ระบบพร้อมรถลำเลียงและเรดาร์ตรวจจับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทย เมื่อหันกลับมาที่ L สามสิบเก้า แซด เอ อีกครั้งเราจะเห็นว่าบทบาทของมันในกองทัพไทยไม่ได้ลดลงแม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพราะการฝึกนักบินด้วยเครื่องบินที่สามารถติดอาวุธจริงได้นั้น ช่วยเสริมทักษะและเตรียมพร้อมเข้าสู่สมรภูมิในอนาคต ภาพการบิน L สามสิบเก้า แซด เอ เหนือสนามบินอุตภเปาหรือดอนเมืองในภารกิจฝึกยิงจริงร่วมกับมิสไซล์ Starstreak และ อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ เอ็น จี ได้กลายเป็นข่าวฮือฮาในวงการความมั่นคง ทั้งในและต่างประเทศแสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบและยุทธศาสตร์ผสมผสานระหว่างฝึกและการใช้งานจริง เรือหลวงเจ้าพระยาและเรือหลวงตากสินในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงทำภารกิจร่วมกับอากาศยานเหล่านี้โดยมีการฝึกป้องกันภัยทางอากาศแบบผสมผสาน รวมถึงการจำลองการรบเสมือนจริงที่ใช้ระบบยิง วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ เอ็น จี และควบคุมผ่าน ที ดี แอล จากศูนย์บัญชาการหลัก ในภาพรวมของปี สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยไม่ได้พึ่งพาแต่เทคโนโลยีชั้นสูง แต่ยังให้ความสำคัญกับการฝึกการวางยุทธศาสตร์และการพัฒนาอาวุธที่สอดคล้องกับพื้นที่ภูมิศาสตร์และภัยคุกคามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ L สามสิบเก้า แซด เอ ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกโจมตีที่สำคัญในยุทธการของกองทัพ แม้จะมีแผนในการจัดหาเครื่องบินฝึกใหม่ เช่น ที เจ็ด เอ Red Hawk หรือ เอ็ม สามร้อยสี่สิบหก จากอิตาลี แต่จนถึงวันนี้ L สามสิบเก้า Z A ยังคงครองฟ้าเหนือสนามฝึกของไทยอย่างมั่นคง ด้วยความคล่องตัวค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำและยังคงสามารถอัปเกรดบางระบบได้อยู่เสมอ หากมองจากมุมเศรษฐศาสตร์การทหาร L สามสิบเก้า Z A เป็นตัวอย่างที่ดีของความคุ้มค่า ที่แม้จะอายุกว่า สามสิบ ปีแต่ด้วยการดูแลอย่างต่อเนื่องมันก็ยังทำหน้าที่สำคัญได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงของมันเมื่อทะยานขึ้นยังคงสะท้อนความมั่นใจของนักบินรุ่นใหม่ เหมือนกับการสืบทอดยุทธศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่น มันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกแต่มันคือครูฝึกในสนามรบจริง และเมื่อเทียบกับมิสไซล์และระบบอาวุธที่ถูกจัดซื้อในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งหมดล้วนแสดงให้เห็นถึงการวางแผนเชิงกลยุทธ์ของไทยในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือภัยคุกคามที่มีความซับซ้อนมากขึ้น และเพื่อสนับสนุนความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีทหารใหม่ๆจาก Car Auto Center แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ